เกือบไปเกือบไป ทางมันหมูครับ ขวางขวาง รอดไว้รอดไว้ เฮ้ยต้องขึ้นนี่ให้ได้เจมส์ ต้องขึ้นนี่ให้ได้ พยายามวิ่งบนหินนะวิ่งบนปูนน่ะ ไปลงนั่นลำปิ้นน่ะ ขึ้นปูนให้ได้ขึ้นปูนให้ได้เออขึ้นปูนมันจะปะมันจะปิ้นน้อยหน่อย เอ้ยบนปูนแม่งก็ยังสไลด์อยู่เว้ย <gasps> ด็อกมาว่ะ มีสไลด์มีสไล เฮ้ยดูเหมือนไม่ลื่นแต่ลื่นเลย เอ้ยไปแล้ว <laughs> ทางสุดยอด ครับผม
ธรรมชาติดีครับ
ครับผมสวยมากครับ โอ้ยบรรยากาศสุดยอด คุ้มค่าคุ้มค่า ลงไปต๊อกกัน
มัวที่หมดล้อไอ้ทอนตัวเองไม่ดูเลย เละเลย เยงานเดียว
หลบรถกันหลบรถอีต๊อกกันเอ้ย ต่อหน้าต่อตา
บิดเลย แค่นี้ผมเนี่ย บอกนะถ้าทริปรอบหน้าถ้าจะมาเต่าดำอีกก็บอกนะ เอาอีต๊อกมารอบหน้า
ตอนนี้เรามาถึงทาง แยกสุดท้ายนะครับ ที่จะเข้าน้ำตกเต่าดำ แยกซ้ายตรงไปอีก3 กิโลเมตร ที่เจ้าหน้าที่ใจดี จะบอกว่าถ้านอนเต่าดำไม่ได้ให้แวะไปหาแกที่นี่ สถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านป่าคาพี่ก็อยู่ที่หน่วยอยู่ที่โน่น เข้าไปตามโน้นเดี๋ยวไปดูถ้าน้ำตกเต่าดำนอนไม่ได้เราอาจจะเข้าไปหาพี่เลย ไปต่อครับ ข้างหน้าเป็นไงเดี๋ยวรู้กัน
คงเละอย่างเงี้ย
<laughs> ดูท่าทาง <laughs> มองไปนี่เห็นเลย เห็นเละแล้วที่มองไปนี่เห็นแล้วเห็นแววแล้วตรงนี้เห็นแววแล้วเละแน่ๆ
แล้วแนวล้มมันแน่
อีก3 โลไปดูผล อะไรเนี่ย และแล้ว
แล้วก็ถึงกันเลย
โอ้โหแล้วเราก็มาจนถึงครับ เป็นไงความรู้สึก
ไปโพสต์รูปไปโพสต์ว่า คนอย่างพี่มันชอบ สุดๆลึกๆ
สวัสดีครับ
มาเที่ยวเหรอครับ
ครับเข้ามากางเต็นท์ครับ
โอกางเต็นท์โอเคได้เลยถ้าฝนตกไงก็หานอนแถวนี้นะครับ
ครับผม ตามอะไรนี้ได้
ตามไอ้ตรงต้นไผ่แล้วผมกลัวฝน
อ๋อ ครับ
ห้องน้ำห้องท่าอยู่นู้นน้ำเต็ม
น้ำตกลงตรงไหนครับเนี่ย
แม่ลงทางนู้นครับ จนถึงน้ำตกเลย
อ๋อโอ้อย่างมันเลยเข้ามา <laughs> ลื่นดีจัง
<laughs> เมื่อก่อนเนี่ยตอนย้อนไปสัก5 ปีพวกผมอยู่มันยิ่งกว่านี้อีกนะ
เหรอ
เนี่ยทางเพิ่งทำได้ไม่ถึง2 ปีอะทางเลย
โอ้
เมื่อก่อนทางอันนี้หน่วยนี้เพิ่งสร้างเสร็จเลยสัก2 เดือน
อ๋อนี่
เคยเข้ามาเที่ยวไหมเคย
ครับ
เคยไหม
อ๋อยังไม่เคยเข้ามานี่ครั้งแรกครับ search ดูในอินเทอร์เน็ตเอ๊ะมันสวยดี
ฝนตกเดี๋ยวผมจะนอนแถวนี้ผมจะเปิดให้ กลัวฝนตก
ไปเดี๋ยวไงผมลงไปดูล่างอ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เอาของทิ้งไว้หมดเลยเสื้อแขนยาว
ครับ ครับผมครับผม
มีอยู่แค่นี้แหละ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมกลัวหายเอา
ครับผม
เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็บอกพวกพี่แล้วกัน
ครับผม ไอ้เจ้าหน้าที่สุดยอด และแล้วเราก็มาจนถึงครับน้ำตกเต่าดำ